นี่กำลังจะหาอะไรเล่นนี่ครับ เป็น สติ๊กเกอร์เคฟล่าครับ เพราะเราเป็น มือสมัครเล่นนะครับ ปกติก็ไม่เคยทำมาก่อน อันนี้ก็ลองติดครั้งแรกครับผม ซื้อสติ๊กเกอร์เคฟล่ามาลองติดดู อันนี้ก็ กำลังไล่เก็บอยู่นะครับ ยากตรงนี้แหละครับ
คัตเตอร์ไปไหนแล้ววะ
ตอนนี้กำลัง เก็บ ขอบที่เหลือนะครับ เสร็จแล้วครับการแรป มือใหม่หัดแรปครับผม นี่นะครับ สำหรับใครที่จะแกะออกมานะครับ จะมีน็อต4ตัวนะครับ 1 2 3 แล้วก็4นะครับ แล้ว ตัวนี้ เป็นเดือยประคอง2ตัวนะครับ ซ้ายขวา แล้วตัวนี้จะเป็นตัวเดื
ดูลอง
อยล็อกพลาสติกครับ มีทั้งหมด4ตัวเหมือนกัน น็อต4ตัว เดือยล็อกพลาสติก4ตัว แล้วก็เดือยประคอง2ตัวนะครับ ต่อจาก ติด ด้านหลังก็มาติดที่ ฝาชาร์จกันนะครับผม ถอดออกมาง่ายๆเป็นสลักแบบนี้ครับ ถอดออกมาจากตัวรถได้เลย
สไลด์ไปด้านหน้าครับหลุดเลย
สไลด์ไปด้านหน้าก็หลุดแล้ว เงียบ เสร็จแล้วนะครับ
อุ๊ยลืมอีกแล้ว
ครับตัวนี้ง่ายมากเลย ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีในการตั้งครับ เดี๋ยว ผมจะมา บอกวิธีการถอดฝา ชาร์จแบตนะครับผม ลองดูนะครับ นี่ครับเรากดออกมาก่อน
ปิดเอามาเปิดไฟ
ได้ละ
เออ
เรากดออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้
นะตัวนี้ออก แล้วก็ขยับนิดนึง
สไลด์มาด้านหลัง
ไหลไปด้านหน้า
สไลด์ไปด้านหลังสิ
แล้วด้านหลัง
สไลด์ไปด้านหลัง ออกมาแล้วครับ วิธีใส่ก็ทำ reverse กลับเข้าไปครับ เคี่ยวให้มันตรง เรียบร้อย